ครับก็มาดูตัวอย่างที่ 2.6 กันนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณเรื่องของ การหาขนาด โมเมนต์บิดสูงสุดที่ฟันเฟืองคู่หนึ่งจะสามารถที่จะส่งได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็บอกว่านะครับมีเฟืองอยู่คู่หนึ่งนะครับ มีมุมกดนะครับ20นะครับ20 องศา แล้วก็บอกว่าตัว pinion หรือว่าเฟืองขับมี 20 ฟันนะครับ แล้วก็เฟืองตามหรือว่าเกียร์นั้นมีขนาดเท่ากับ 75 ฟันนะครับ แล้วก็ความเร็วรอบของตัว pinion หรือว่าตัวขับเท่ากับ 1,150 radius per minute นะครับ แล้วก็เฟืองคู่นี้ทำจากเหล็กหล่อนะครับ เป็น ชนิด ASTM 25 แล้วก็บอกว่ามีโมดูลเท่ากับ 3 นะครับ แล้วก็ความกว้างของฟันเฟืองเท่ากับ 37.5 นะครับ แล้วก็บอกว่าให้คำนวณว่าเฟืองคู่นี้สามารถที่จะส่งกำลังนะครับ ส่งกำลังได้สูงสุดเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดถึงความแข็งแรงของการสึกกร่อนของฟันเฟืองนะครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มเลยนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาหาตัว diameter pitch ของตัว pinion ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเราทราบว่าตัวฟันของตัว pinion เท่ากับ 20 แล้วก็โมดูลเท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะหา diameter pitch ได้โดยใช้สมการที่บอกว่าโมดูลมีค่าเท่ากับเอา diameter pitch หารด้วยจำนวนฟัน เพราะฉะนั้นเราก็ปรับรูปสมการนะครับ ก็จะได้ว่าเอาจำนวนฟันก็คือ 20 คูณกับโมดูลที่โจทย์ให้มาเท่ากับ 3 นะครับ ก็จะได้มาเป็น 60มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาหาความเร็ว pitch นะครับ ความเร็ว pitch ของตัว pinion นะครับ จากสมการนะครับ ความเร็ว pitch ก็คือ v เท่ากับ pi d n ก็ ตรงนี้เป็นของ pinion d ตรงนี้ก็ต้องเป็น d ของ pinion นะครับ n ก็ต้องเป็น n ของ pinion นะครับ แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ d ของ pinion ที่เราได้คำนวณไว้เมื่อสักครู่ ระบบหน่วยยังเป็นมิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้เป็นเมตรซะนะครับ ก็จะได้ว่าเอา 60 หารด้วย 1,000 นะครับ ก็จะได้หน่วยเป็นเมตรนะครับ แล้วก็ n ตรงนี้เป็น n ตรงนี้เป็นรอบนะครับ n ตรงนี้เป็นรอบของตัว pinion นะครับ รอบของตัว pinion นั้นโจทย์ให้มาบอกว่า 1,150 radius per minute นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำจาก radius per minute ให้เป็น radius per second นะครับ โดยการหาร 60 ลงไปนะครับ ก็เพราะฉะนั้นระบบหน่วยที่ได้ออกมาความเร็วก็จะได้ออกมาเป็นเมตร per sec นะครับ แล้วจากนะครับจากตัวประกอบความเร็วหรือที่ เราให้เป็น kV นะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเปิดดูนะครับ มาตรฐานของการเลือก kV นะครับหรือตัวประกอบความเร็วนั้นเราก็จะเลือกตามความเร็วการใช้งานของเฟืองนะครับ ว่าความเร็วเฟืองที่เราจะนำไปใช้นั้นมีความเร็วอยู่ในช่วงใดนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเลือกตัว kV ได้นะครับ
เที่ยงเนาะ เหมือนกันดันออกมาด้วย
ตรงนี้นะครับอยู่ที่หน้า 40 แล้วก็หน้า 41 นะครับ ก็จะเห็นว่าในการเลือก KV นั้นก็จะสามารถที่จะเลือกได้โดย ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ที่ความเร็วน้อยกว่า 10 เมตร per sec แล้วก็ให้ KV มีค่าเท่ากับ 3 บวก V แล้วก็หารด้วย 3 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความเร็วอยู่ในช่วง 5 เมตร per sec ถึง 20 เมตร per sec ก็ให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสูงกว่า 20 เมตร per sec ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเกณฑ์การเลือก KV ก็จะใช้ตามด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราใช้ระบบหน่วยเป็น SI นะครับ ใช้หน่วยเป็น SI นะครับ ก็จะได้ใช้ข้างบน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้หน่วยเป็นอังกฤษนะครับ แล้วก็จะใช้ข้างล่างนะครับ หน่วยอังกฤษหน่วยความเร็วก็จะเป็นฟุต per minute นะครับ โอเคครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงมานะครับเป็น3บวกด้วย v แล้วก็ส่วนด้วย3นะครับ ก็จะแทนค่า v ตรงนี้ที่เราได้หาไว้แล้วใส่ลงไปนะครับ ก็จะได้ค่า kv ออกมาเป็น 2.2 นะครับ แล้วก็จากสมการ 2.2 แรงพลวัตสามารถที่จะหาได้จากเอา kV คูณกับแรง ft นะครับ ทีนี้แล้วก็เราหา kV แล้วแล้วก็แทนค่า kV ลงไปนะครับ แล้วส่วนตัวแปร ft ตรงนี้เรายังคงติดไว้นะครับ เพราะว่าแรง ft นี้จะต้องไปมีความสัมพันธ์กับตัวกำลังนะครับ ตัว WP ตรงนี้นะครับ WP นะครับมีค่าเท่ากับ ft ส่วน v ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวแปรตัวนี้เป็นตัวแปรที่เราต้องการจะหานั่นเองนะครับ ว่าระบบเฟืองคู่นี้สามารถที่จะส่งโมเมนต์บิดได้สูงสุดเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่หาแรง FD ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปหาแรง FB นะครับ FB หรือว่าแรงผมขอเรียกว่าแรงในสภาวะ static แล้วกันนะครับ หรือว่าความเค้นดัดที่เกิดขึ้นในตัวฟันเฟืองนะครับ หาตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าในสมการเนี่ยเราจะต้องใช้ค่าตัวแปรก็คือตัว YP และก็ตัว stress นะครับสองตัวนี้เราสามารถที่จะหาได้จากตาราง 2.3 แล้วก็ 2.4 นะครับ ก็ไปเปิด 2.3 มาครับ 2.3 แล้วก็ตาราง 2.4 2.3 นั้นเราสามารถที่จะหาค่านะครับ โดยดูจำนวนฟันนะครับ ของตัว pinion นะครับ ตรงนี้เราให้เป็น pinion นะครับ ตัว pinion นั้นโจทย์ให้มาบอกว่า 20 ฟันนะครับ แล้วก็ดูนะครับดูค่าอ่านค่ามา ก็จะเห็นว่าค่า y นะครับที่มุมกด 20 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.32 นะครับ โอเคครับ ค่า yp ได้แล้ว ทีนี้ก็ไปดูค่า yield strength ของตัว pinion นะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ให้มาบอกว่าทำจากวัสดุก็คือ ASTM 25 แล้วก็ไปเปิดที่ตาราง 2.4 นะครับ ก็จะเห็นว่าค่า yield strength ของเขาก็จะมีค่าเท่ากับ 55 เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็ดึงมาครับเท่ากับ 55 เมกะปาสคาล แล้วทีนี้ในนี้เขาก็จะ remark ไว้บอกว่าที่ความแข็ง HB นะครับเท่ากับ 174 นะครับที่ความแข็งนี้นะครับ โอเค เมื่อเราได้ 2 ตัวนี้แล้วเนี่ยเนื่องจากในสมการ 2.19 นะครับ 2.9 2.19 นั้นลองกลับไปดูนะครับ 2.19 สมการที่ใช้คำนวณหาแรง FB นะครับ ตรงนี้นะครับ 2.19 ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ 2.18 ก็จะเป็นใช้ระบบอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ ใน 2.19 มีตัวแปรที่เราจะต้องหาค่าก็ประกอบไปด้วยมีตัวแปร y ซึ่งเราหาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว stress ก็หาแล้ว แล้วส่วนตัว b ตัวนี้ก็คือความหนาของฟัน ความหนาของฟันนี่โจทย์มาให้มาบอกว่ามีความหนาเท่ากับ 37.5 นะครับ แล้วก็โมดูลตัว m นี่ก็คือโมดูลนะครับ โมดูลโจทย์ให้มาก็คือเท่ากับ 3 นั่นเองนะครับ ส่วนตัว kf นะครับ kf นี้เนื่องจากว่าเรายังไม่ทราบนะครับ เราก็เลยสมมุติเอาเป็นค่ากลางๆนะครับ ลองมาดูว่าค่า kf หาจากไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ค่า kf ก็คือตัวประกอบ ตำแหน่งของ แรงที่กระทำนะครับ ในที่นี้เราเลือกเป็นแรงกระทำที่ประมาณกลางๆฟันก็ให้ค่า kf อยู่ช่วงกลางตรงนี้นะครับ อยู่ในระหว่าง 1.4 จนถึง 2 แล้วก็เลือกเป็น 1.5 อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ค่า kf แล้วจากนั้นก็แทนลงไปนะครับ แล้วก็จะได้ค่าแรง FB ออกมา พบว่า FB มีค่าเท่ากับ 1,320 นิวตันนะครับ ทีนี้จากสมการค่าความปลอดภัยในขณะใช้งานนะครับ แรงความเค้นดัดที่เกิดขึ้นในฟันเฟืองนะครับ หารด้วยแรงพลวัตหรือว่าแรงในสภาวะไดนามิกจะต้องอย่างต่ำจะต้อง มีขนาดเท่ากันนะครับ ค่าความปลอดภัยถึงจะเท่ากับ1นะครับ รูปแบบเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อค่าความปลอดภัยเท่ากับ 1 เราก็สามารถที่จะปรับรูปสมการนี้ได้ว่า เพราะฉะนั้น FB จะต้องมีค่าเท่ากับ FD นะครับ ก็จะได้ว่า FB เท่ากับ FD นะครับ จากที่เราได้หาไว้แล้วนะครับว่า FB มีค่าเท่ากับ 2.2 FT แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น FB นะครับ ชุดนี้เป็น FB ชุดนี้เป็น FD นะครับโทษทีนะครับ ชุดนี้เป็น FD ส่วนซีกทางด้านขวามือตรงนี้เป็น F ตรงนี้เป็น FB นะครับ จากนั้นเราก็ปรับรูปสมการนะครับ แก้สมการก็จะสามารถที่จะหาได้ว่า FT มีค่าเท่ากับ 600 นะครับ ได้ 600 นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแรง FT นี้ไปคำนวณหาว่าเฟืองคู่นี้จะสามารถส่งโมเมนต์บิดสูงสุดหรือว่าส่งกำลังนะครับ ส่งกำลังสูงสุดได้เท่าไหร่จากสมการ WP เท่ากับ FT คูณ V นะครับ V ตรงนี้เราก็ได้หาไว้แล้วนะครับ ที่ความเร็วก็คือ 3.61 เมตร per sec แล้วก็ใส่ค่าลงไปนะครับ แล้วก็ กดเครื่องคิดเลขมาก็จะพบว่าได้กำลังนะครับกำลังที่เฟืองคู่นี้สามารถที่ส่งได้ก็คือ 2,166 วัตต์นะครับ กรณีนี้ก็คือเราพิจารณาที่แรงนะครับ แรง ความเค้นที่เกิดขึ้นในตัวฟันเทียบกับแรงในสภาวะไดนามิกหรือว่าแรงในขณะที่เฟืองนั้นหมุนอยู่นะครับ เราก็จะพบว่าสามารถที่จะส่งนะครับ ส่งโมเมนต์บิดหรือว่าส่งกำลังได้เท่ากับ 2,166 วัตต์นะครับ ทีนี้แล้วก็ยังต้องมาพิจารณาจากแรง แรงกัดกร่อนอีกทีหนึ่งนะครับแรงกัดกร่อนที่ผิวหน้าของฟันเฟืองนะครับทีนี้เราก็ยกสมการมา 2.27 นะครับที่เราจะต้องเอามาคำนวณหาแรงจากการกัดกร่อนเราให้เป็นสัญลักษณ์ก็คือตัว F แล้วก็ห้อยด้วย W นะครับตัวแปรที่เราจะต้องใช้ก็ประกอบไปด้วยตัว Q แล้วก็ตัว K นะครับซึ่งตัว K นั้นเราสามารถหาได้นะครับเราหาได้จากตาราง 2.6 นะครับก็มาดูที่ตาราง 2.6 ตรงนี้นะครับหาตัวประกอบของ K ได้ เมื่อเราทราบว่าวัสดุนะครับเป็นเหล็กหล่อกับเหล็กหล่อแล้วก็ไปดึงครับค่า K ลงมามุมกดอยู่ที่ 20 องศาก็ดึงมาเท่ากับ 2.1 นะครับโอเคก็ดึงมาเท่ากับ 2.1 แล้วก็จากนั้นค่า Q เราก็ดึงสมการมานะครับดึงสมการค่า Q มาเดี๋ยวลองกลับไปดูนะครับว่ามาจากสมการไหนนะครับค่า Q นี่นะครับค่า Q มาจากสมการนี้นะฮะ สมการตรงท้ายตรงนี้นะครับอยู่ที่หน้า 49 นะครับโอเคพอเราดึงค่า Q มาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็แทนค่าลงไป ng ตรงนี้ก็คือจำนวนฟันนะครับจำนวนฟันของตัวเกียร์หรือว่าเฟืองตาม ส่วน NP ก็คือจำนวนฟันของ pinion หรือว่าตัวขับนะครับเราก็จะได้ค่า Q ออกมานะครับก็จะเห็นว่า 2 ตัวนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ Q กับ K เหลือตัว B ตัว B นี้โจทย์ให้มาเป็น37.5 นะครับก็คือความหนาของฟันนะครับ แล้วก็ DP DP ก็คือdiameter piece ของตัว pinion นะครับ แล้วก็ไปดูครับ ก็ดึงค่ามาครับมาแทนค่าลงไปก็พบว่าละครับแรงจากการกัดกร่อนก็จะมีค่าเท่ากับ 12885.08 นิวตันนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าเราเทียบจากสมการตัวเดิม ถ้าเราพิจารณาที่แรงจากการกัดกร่อนเนี่ยเอาอัตราส่วนระหว่างแรงจากการกัดกร่อน เทียบกับแรง สภาวะ dynamic นะครับเอามาเทียบกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราแก้สมการหาค่า FT ออกมานะครับ ก็จะพบว่าค่า FT ที่ได้นะครับ เมื่อเราเทียบจากแรงสภาวะกัดกร่อนที่ผิวหน้าของฟันเฟืองเนี่ยก็จะได้แรงออกมาเท่ากับ 5,856.85 นิวตันนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาแรง FT เนี่ยไปคำนวณนะครับไปคำนวณหาว่า เฟืองคู่นี้จะสามารถที่จะส่งนะครับส่งโมเมนต์บิดหรือว่าส่งกำลังสูงสุดได้เท่าไหร่ ก็จะเห็นว่าถ้าเราเอาตัวเลข 5,800 นะครับไปคูณอยู่กับความเร็วขณะใช้งานก็คือ 3.1 3.61 นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขก็จะออกมาสูงนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ก็เอา 58 แล้วก็ 56.85 นะครับ ไปคูณกับความเร็วนะครับ ความเร็วขณะใช้งานก็คือ 3.61 นะครับ 3.61 โอเคครับ ก็จะเห็นว่ากำลังงานสูงสุดหรือว่าโมเมนต์นะครับสามารถที่จะส่งได้ถึง 21,000 เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเราพิจารณาที่แรงที่ความเค้นนะครับ ที่ความเค้นที่ฟันเฟืองนะครับ ก็สามารถที่จะส่งได้เพียงแค่ 2,166 เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาตัดสินใจหรือว่าเวลา คำนวณนะครับเราจะต้องเลือกตัวต่ำสุดนะครับตัวต่ำสุดไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวสูงสุดไปแล้วเนี่ยตัวต่ำสุดตัวนี้เขาจะ fail นะครับเขาก็จะไม่สามารถที่จะส่งโมเมนต์บิดตามที่เราต้องการได้ถ้าเราบอกว่าระบบนี้เฟืองคู่นี้ส่งได้ 21,000 นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเราพิจารณาที่แรง ตัวความเค้นที่เกิดขึ้นตรง ความเค้นดัดของฟันแล้วเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะรับได้นะครับเพราะจริงๆตรงนั้นเนี่ยเขารับได้แค่ 2,166 เท่านั้นเองนะครับโอเคครับในตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแต่ว่าในตัวอย่างนี้ยังคงขาดนะครับในกระบวนการแรกๆที่เราจะต้องมีการเช็คก่อนนะครับว่าเฟืองคู่นี้เนี่ยมีอัตราส่วนการขบกันของเฟืองนะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อัตราส่วนการขบนั้นก็ต้องอยู่ในช่วงประมาณ 1.2 ถึง 1.5 นะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขสูงกว่านั้นอาจจะเป็น 1.7 หรือ 1.8 หรือ 1.9 เราก็สามารถที่จะสันนิษฐานได้เลยว่า เฟืองคู่นี้อาจจะมีการ ขัดกันก็ได้นะครับแล้วก็ไปทำการเช็คนะครับไปทำการคำนวณ ต่อว่าเฟืองคู่นี้มีการขัดกันหรือไม่นะครับก็จะเป็นการ ทำรายการคำนวณครบ ในกระบวนการออกแบบการส่งกำลังโดยฟันเฟืองแบบเฟืองตรงนะครับก็ลองทบทวนกันดูนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณหนังสือของท่านศาสตราจารย์ดร.วริทธิ์ อึ่งภากรณ์นะครับที่ท่านได้ ทำหนังสือตรงนี้ไว้นะครับ โอเคครับเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับการออกแบบเครื่องจักรกล2นะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีตัวที่พิมพ์ออกมาเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับแต่ว่าในตัวที่ผู้บรรยายได้ นำมาบรรยายนี้นะครับน่าจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ หากท่านได้มี คำแนะนำหรือว่า อยากจะแลกเปลี่ยน ความรู้ด้วยกันก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ผ่านไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเว็บไซต์ตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน่อยนะครับเป็น KSU โอเคนะครับเว็บไซต์ก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าเว็บไซต์นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับส่วนถ้าเป็น LINE ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ